Surprise, motherfucker.
อ่ะก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับผมพบกับผม Devil Breaker หรือ DBK Channel ครับ ก็สำหรับวันนี้ก็จะมา cast เกมเอ่อ CookieRun Kingdom นะครับผมก็เป็นเกมที่มีกระแสมาแรงมากในช่วงนี้เลยนะครับ ก็ไม่รู้ว่ากระแสตกหรือยังนะครับ แต่ผมก็คิดว่าทุกคนก็ยังเล่นๆกันอยู่นะครับผม ซึ่งผมเองก็เล่นเหมือนกันนะครับผม ก็ผมก็เลเวลสามสิบหกแล้วนะผมก็เมืองก็แต่งได้ประมาณนี้ครับผมก็ไม่ได้เน้นสวยครับ ก็แต่งเมืองไม่เป็นครับ ก็ก็แต่งเท่าที่แต่งได้ครับ ก็แค่นี้ครับ ก็วันนี้ครับผมจะมารับของในจดหมายกันนะครับผมซึ่งเอ่อเห็นหลายๆคนนะครับผมก่อนหน้านี้ผมก็ได้เข้าไปดูในกลุ่มเฟซของเกมนี้นะครับผมก็มีคนมาลงกันเลยว่าเออได้ของเยอะได้เพชรเยอะอะไรอย่างนี้จากการชดเชยของเกี่ยวกับปัญหาอะไรต่างๆนะครับผมซึ่งวันนี้ผมก็จะมารับมันแล้วก็ทำการสุ่มกาชากันนะครับผมอ่าเขาก็มารับกันเลยครับว่าผมจะได้อะไรบ้างนะครับ ก็ได้มาไม่เยอะนะครับเพราะว่าผมก็เติมไปไม่เยอะเท่าไหร่เนาะก็ระดับหนึ่งเนาะก็ได้เป็นชิ้นส่วนของตัวคุกกี้ใหม่สองตัวอย่างละสิบชิ้นนะครับผมแล้วก็สมบัติตัวสุ่มสมบัติหนึ่งชิ้นเพชร สามพัน นะครับผมแล้วก็ตัวที่สุ่มเอ่อไอพิมพ์คุกกี้สีรุ้งหนึ่งเอ่อสิบชิ้นนะครับแล้วก็เป็น stamina สามร้อยก็ stamina เยอะมากแล้วก็เป็นแต้มสุ่มเอ่อกิลนะครับ หนึ่งพัน ก็เป็นแต้มที่ไม่ได้เยอะมากนะเพราะผมแพ็คแพ็คหลังๆนี่ผมก็ไม่ได้เติมเยอะเนาะก็เงินหมดกับดิจิมอนไปแล้ว <laughs> เอ่อโอเคครับเดี๋ยวมาทำการสุ่มกันเลยดีกว่าประเดิมกันด้วยตัวนี้ก่อนครับสิบอันปึ๊บไม่ค่อยได้อะไรนะแต่ไมลิตผมเก็บไว้ก่อนเนาะเอ่อประเดิมกันด้วยตัวคุกกี้นี้ก่อนละกันครับผมอารามอนดีไหมอืมแต่ส่วนตัวผมอยากได้ตัวลาเต้มากกว่านะงั้นผมจะสุ่มลาเต้แล้วกันเนาะก็ประเดิมกันที่ตัวนี้ก่อนเลยครับผมสิบอันไปเอ้ยพอมีลุ้นพอมดอย่ามาก็พอนะไม่ออกว่ะโอ้โหผมกด skip ไปเลยแล้วกันอืมเกลือเออเกลือได้คำรวดเร็วครับทีนี้มันจะเหลืออีก สามพัน นะครับผมครั้งนี้อยากจะได้ epic สักตัวหนึ่งนะครับไปต้องได้แล้วไปอืมพอมดไม่มาแต่ว่าก็ไม่มีโอกาสมีโอกาสจะไม่ได้เหมือนกันโอ้โหเรียบร้อยเรียบร้อยเลยเกลือหมดไม่ออกเลยนะรู้สึกว่าไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่อ่า เป็นการสุ่มที่เกลือมาก แล้วก็หมดอย่างรวดเร็วด้วย อืม แต่ stamina สามร้อยนี่มันเกินเกินไปครับ ผมไม่รู้จะไปทำอะไรเหมือนกันเยอะแยะขนาดนั้น น่าจะไปฟาร์มตัว ตัวนี้นะครับ ตัวท็อปปิ้งนะครับ ซึ่งผมมีมีแต่สายมีแต่ของอารามอนแข็งนะครับ ไม่มี ตัว สายโจมตีเลย ฟาร์มไม่ทันนะครับ ลำพัง stamina วันหนึ่งฟาร์มแค่ หิน เอ่อ เอาไว้อัพ ตัวเจ้าป่าก็หมดแล้วนะครับ เจ้าป่ากับแวมไพร์ ก็ประมาณนี้นะครับผมเป็นคลิปที่อาจจะไม่ได้ยาวมากนะเพราะว่ามันก็มีเพชรไม่เยอะมีแค่เท่าที่มีเนาะอีกเจ็ดร้อยผมเก็บไปก่อนแล้วกัน เพราะว่า สุ่มไปก็ไม่น่าจะได้ครับ แล้วก็รู้สึกว่า อยากเก็บเพชรไว้เหมือนกันครับ เก็บไว้สุ่มทีเดียวดีกว่า โอกาสได้น่าจะมากกว่า ก็สำหรับวันนี้ก็คงจบแต่เพียงเท่านี้นะครับผมใครชอบอย่าลืมจะกดไลค์และกดแชร์ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอกราบสวัสดีครับ บ๊ายบาย คลิปต่อไปจะเป็นอะไร อย่าลืมติดตามกันนะ กดกระดิ่งด้วยนะ เจอกันครับ สวัสดีครับ